เห็นหน้าผู้ใหญ่เปล่า นี่เอากล้องแล้ว <laughs> วันนี้จะสอนผู้ใหญ่ทำตู้อบข้าวซาตาเก้นะครับผม อะไรวะ 2.5 ตันเนาะผู้ใหญ่แนะนำตัวผู้ใหญ่ครับ
ครับ
เห็นหน้าผู้ใหญ่ชัดเปล่า ต้องใช้แสงนะเนี่ย
ผมผู้ใหญ่สมศักดิ์ อินทแสง หมู่ที่ 7 ตำบลประมาณเดือ อำเภอพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานีคลิปนี้ไม่ใช่ไว้โปรโมทอะไรเอาไว้สอน เอาให้ผู้ใหญ่ไว้ดูเห็นไหมครับวันนี้ผู้ใหญ่ไม่ต้องอัดเดี๋ยวผมอัดให้ผู้ใหญ่ถามสงสัยนะครับว่าตัวนี้ใช้งานยังไงทำงานยังไงนะครับคลิปนี้เอาไว้สอนผู้ใหญ่ครับ ก็ เข้ามาเนาะปึ๊บตู้ control นะครับเปิดสวิตช์นะครับปึ๊บ จบนะปิด นะครับ ระบบจะมีแบ่งออกเป็นนะครับ3ส่วนหลักๆนะครับก็คือ1ตัว control 2ชุด burner ตัวนี้กับชุดแก๊สนี่คือชุดเดียวกันชุดที่3คือเกี่ยวระบบตู้ นะครับโอเคชัดเนาะนะแล้วก็พอเปิดมาปุ๊บเข้าไปดูใกล้ๆเดี๋ยวผมจะมีคู่มือให้แค่นี้เข้ามาข้างหลังนี่เปิดเครื่องมาปุ๊บนะอุปกรณ์ที่ใช้หน้าจอสัมผัสเมนูภาษาไทยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า temp control หรือเขาเรียกว่าตัวควบคุมอุณหภูมินะครับเริ่มต้นที่ตัวควบคุมก่อนกดปุ่มทางขวา1ที อุณหภูมิที่ตั้งไว้85องศาสูงสุดเกินจากนี้จะตัด นะครับผมกดทางนี่ถ้าขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเขาเรียกอุณหภูมิห้อง นะครับถ้ากดทางซ้าย1ทีนี่คือเราจะให้ตัดระหว่าง80กับ85ให้เลี้ยงอยู่อุณหภูมิประมาณเท่านี้นะครับที่ผมตั้งไว้ในเครื่องนี้นะ และตัวนี้คือ หม้อแปลงไฟ นะครับตัวนี้สามารถหมุนได้นะครับหมุนได้50ถึง60จะใช้อยู่เท่านี้ตอนนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับผมตั้งให้กลางๆก่อนแล้วกันก็คือค่าทั่วไปก็คือ55นะครับผม เขาเรียกค่าเฮิร์ตนะครับค่าเฮิร์ตความเร็วของเฮิร์ต หน้าจอมองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวมองไม่เห็นจริงๆอ่ะเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นเลย
ต้องใส่แว่น
เห็นตัวแดงไหมครับ เห็นสีแดงไหม
เห็นเห็น
สีแดงเขาเรียกว่า เปิดระบบเป็นสีเขียวนี่เขาเรียกเปิดระบบถ้าแดงอยู่เขาเรียกปิดระบบ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้ดูในโทรศัพท์ดีกว่าเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมีทดสอบเขาเรียกทดสอบเวลาเปิดเครื่องทำต้องทดสอบด้วยกดมุมขวาล่างสุด มันจะเป็นทดสอบมองเห็นไหมตัวสีแดง กระเพาะ ทำงานอย่างนี้ได้ยินเสียงไหมกระเพาะงานเข้าใจฮะ พัดลม ทำงานไปดูพัดลมข้างหลัง คือต้องดูนะว่ามันทำงาน ว่ามันมีลมออก เสมอ นะครับเสมอถ้าไม่เสมอแต่ว่าต้องทำความสะอาดแล้วข้างในจบ นะ สาม ตัวที่สามก็คือชัตเตอร์นะ ชัตเตอร์ผมขออ่านชัตเตอร์นะ ชัตเตอร์มันทับศัพท์นิดหนึ่งชัตเตอร์คือตัวที่เปิดปิด ข้าว เพื่อหมุนเวียนเปิดและปิด เพื่อเวียนข้าวที่หมดแล้ววนกลับเข้าไปใส่ถังเก็บใหม่นะครับ นี่นะ แล้วก็พอฮีเตอร์ก็คือตัวให้ความร้อนก็คือตัวนี้เองนะกดปุ่มสตาร์ท เราเช็คว่าไฟติด ในเขาเรียกอะไรไม่บึมบับบึมบับอ่ะคือเพราะเผื่อว่ามีใครไม่ได้หัวแก๊สไง แนะนำทำไงเราผู้ใหญ่ ปิดแก๊สก่อนเลยปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สก่อนนะปิดหมดเลยนะ ปิดแก๊สหมดแล้วผู้ใหญ่ก็ตัวนี้หมุนซ้ายหมุนออกหมุนเบาแก๊สไว้ ไม่ให้มีแก๊สเข้าแล้วเปิดแก๊ส ก่อนนะให้หมดเลยแก๊สไม่ติดหรอก จนกว่าเราจะหมุนเปิดแก๊สนี่เขาเรียก
ไม่หมดเลยนะ
ฮะเปิดตัวนี้หมดนะตัวนี้เป็นตัวจ่ายแรงดันแก๊สไงตัวจ่ายแก๊สจริงๆแล้วค่อยๆหมุนครับหมุนช้าๆนะ
ไม่หมด พอดีพอดี
หมุนช้าๆจะมีเกจขึ้นตรงนี้ หมุนช้าๆนะหมุนนิดเดียวค่อยหมุนจะค่อยขึ้น แล้วหมุนตรงนี้ เห็นไหม แก๊สติดยัง เห็นไหมติดแล้วแค่นี้แหละ คือวิธีการเช็คไม่ให้ระเบิด ค่อยๆหมุนเปิดคืออย่างเงี้ยจริงๆเราใช้ครั้งเดียวก็พอแล้วถ้าไม่มีใครยุ่งนะ เราเร่งนี่ถึงเกเขียวเห็นไหมครับเขียวสุดนี่คือเร่งได้เนี่ยเราเร่งได้เลยนะเร่งเงี้ย เนี่ย
อ่า
นะดูไฟดูไฟดูไฟ นะไฟก็จะลุกแต่ไม่ต้องวน ตัว temp จะกำหนด85ตัดตับ นะแต่เราไม่ต้องให้มันตัดบ่อยหรอกเราก็ปล่อยจูนลงมาผมแนะนำว่าผมตั้งให้เบอร์3นะครับตั้งเบอร์3ถ้าไม่มีใครเล่นมันนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเรากดชัตเตอร์นะกดปิดถ้าเรากดเปิด ก็นิ่มนวล
อ่า
ถ้าไม่มีใครไปเล่นนะ
ไม่เล่นตรงนี้นะ
แต่ว่า ถ้าไม่มีใครไปเล่นแต่พี่อยากคิดว่าอ๋อมีคนมาเล่นแหละ เราว่าปิดก่อน นะปิดก่อนแล้วค่อยเปิด จะ safety สุดทุกครั้งนะทุกครั้งย้ำการเช็คระบบเนี้ยทุกครั้งก่อนใช้งานไม่ว่าจะใช้งานทุกวันหรือใช้งานนานใช้นี้เพื่อเช็คว่าระบบทำงานตรงจุดนะครับ ผมปิดฮีเตอร์ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันร้อนจริงๆเราต้องเช็คอย่างคือเขาเรียกสกรู เราจะเทข้าวนะครับเข้าทางนี้ นี่ เราเทข้าวเข้าทางนี้ ใช่เราสามารถตั้งได้ตั้งสูงต่ำได้ เราตั้งได้ เนี่ยตั้งนี้ก็ได้หรือเราตั้ง ตั้งนี้ก็ได้เนี่ยตั้งนี้เทข้าวตรงนี้เทตรงนี้นะ เทอย่าเทเต็มเทจุดเดียว เพราะอะไรไหมฮะ
เดี๋ยว
เพราะว่ามันดึงค่อยๆดึงไปไงคือเทแล้วคือค่อยๆดึงไปนะอย่าเพิ่งเทเต็มๆถ่ายรูปบ้างก็ดีนะถ่ายแก๊กๆถ่ายภาพจัดถ่าย
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
แต่ตรงนี้ แนะนำตรงนี้ตรงนู้นจะไปเทเพราะมันดูมันตันมันไปง่ายเทตรงนี้หลักนะครับ เราดูตัวควบคุมและข้างล่างเปิด ตัวปิดความสะอาดเราตรงนี้ ตัวข้างนี้ นี่ตัวนี้เนี่ยเราล้างข้าวได้เราปิด เพิ่มเนี่ยปิดแล้ว
ครับ
ล้างข้าวแล้วก็เปิดข้าว
โอเค
แค่นี้เองนะฮะ โอเคตัวนี้เอาไว้ดูข้าว
ข้าว
ว่าแห้งยัง ด้วยเบื้องต้นเอาออกมาดูเอาไว้ใช้เครื่องวัดเช็ค นะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน อ๋อตัวนี้เหมือนกันตัวนี้สามารถดูข้าวได้ข้าวจะไหลมาเราก็ดูแล้วก็กลับใส่ไปใหม่ ข้าวจะไหลลงมาเขาเรียกเช็คข้าวได้ โอเคนี่ทั้งสองเครื่องนะทุกครั้งต้องทดสอบ เดี๋ยวในคู่มือจะบอกตามขั้นตอนเลย
ได้ มีคู่มือมานะ
คู่มือตามขั้นตอนนะครับแต่ผมอธิบายให้ชัดเจนก่อนนะ ใส่ของพูดย้ำนะ ใส่ ฟังก่อน ใส่วัตถุดิบข้าว เท่าที่เราต้องการก่อนแล้วค่อยอบ ย้ำนะ
ถ้าตันครึ่ง
ก็ใส่ตันครึ่ง
2 ตัน2 ตัน
500ก็ใส่2ตันคือใส่ไปอ่ะเพราะนี่คือค่าตามปริมาตรถ้าข้าวนะครับถ้ามีข้าวลีบปนข้าวลีบไม่มีน้ำหนักแต่มีปริมาตรเข้าใจผมไหมตู้นี้ใส่2 ตัน 5จริงแต่ถ้าข้าวลีบมันเยอะสิงคโปร์มันเยอะมันก็อาจจะใส่ไม่ถึงตามจำนวนแต่ใส่ให้เสร็จก่อนแล้วอบให้เสร็จก่อนแล้วเอาออกนะชัดเจนนะเพราะว่ามีคนถามหลายทีวิธีการไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ ผมจะมีเมนูให้3เมนูตัวกระบอกแดงๆเห็นไหม เมนูอันที่1ด้านล่างสุดเอาข้าวเข้า แล้วก็ปล่อยข้าวเข้า พอข้าวเข้าเสร็จจบปุ๊บเรากดหยุดก็กดตัวเดิม ง่ายไหมฮะกดตัวเดิม แต่การหยุดเนี่ยไอ้นู่นจะหยุดไม่หยุด มันจะดูดข้าวให้หมดก่อน ผมตั้งไว้ตรงนี้30วิ30นาที แต่เราสามารถจะไปตั้งข้างหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะมี รหัสผ่านให้ดู พอเรากดอบเราเอาข้าวเข้าเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็จะอบเดี๋ยวเรากดอบทีเดียวเลยอุปกรณ์อบ เมนูอบอยู่ตัวที่2แต่เราต้องรอให้ระบบหยุดก่อน ตัวพัดลมตัวมอเตอร์ไหนหยุดแล้ว30วิหยุดแล้วจากเรากดอบตัวที่2อ๋อผมลืมบอกก่อนที มีสัญลักษณ์บอกเป็นคู่มือตัวนี้และเป็น guideline ตัวนี้เป็นภาพจำลองดูเห็นภาพจำลองไหมมันจะมีบอกตัวนี้ติดจะเป็นสีไม่ติดแดงถ้าติดเขียว มันจะเป็นพัดลมชัตเตอร์กระเพาะแล้วก็ฮีเตอร์มันจะมีบอกไว้เป็นสัญลักษณ์เราสามารถเช็คได้ว่าอ๋อตัวไหนทำงานอยู่ตัวไหนไม่ทำงานถ้ามันไม่ทำงานมันจะแจ้งเตือนเลย นะครับอบแล้วกดอบอย่างนี้เลยกดอบปั๊บกดอบเลย กดอบปุ๊บมันก็ทำงานเราไม่ได้ทำไง ตั้งเวลา ไงกดเข้าไปตรงนี้ครับมีเวลาตัวที่2จากทางขวามือกดเข้าไปปุ๊บ เราจะตั้งเวลาว่า ส่วนใหญ่เราตั้งเลย4ชั่วโมงกับ30นาที
ส่วนมากก็อบ4 ชั่วโมง
ข้าวไม่เปียกตัวนี้4ชั่วโมงครึ่งจบ ข้าวเปียก6 8ไปเลยตั้งเลยจากนั้นกดเปิดสถานะ กดจับเวลาไงถ้าเป็นแดงอยู่ไม่จับเวลามันก็ไปงั้นแหละ เข้าใจ
ตัดเองเลย
ก็ตัดเองเลยนะครับมีข้าวให้ลองไหมเนี่ย โอ้ไม่มีข้าวให้ลอง
ไม่ได้เตรียมไว้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรศึกษาเรื่อยๆศึกษาเรื่อยๆ
เดี๋ยววันหลังลองเรื่อยๆเดี๋ยว มันเข้าไปตั้งค่าข้างในได้ตั้งว่าตัวนี้ติดกี่นาทีตัวพิมพ์ข้าวกี่นาทีปล่อยข้าวกี่นาทีตั้งเพื่อให้เหมาะกับข้าวเรา แต่ผมเนี่ยผมตั้งไว้เบื้องต้นแล้ว แค่นี้แหละเดี๋ยวผมตั้งไว้แค่3 นาทีพอดีกว่าตั้งไว้0 นาที เดี๋ยวทดสอบเครื่องนะ ตั้งไว้0 นาทีกับอีก5 นาทีตั้งไว้แค่5 นาทีพอ ผมตั้งไว้5 นาที นะครับ ลองดูซิว่า5 นาที มันจะดับไหมให้เราเอาดู5 นาทีไหมเอา5 นาทีไปเลยก็ได้เอา5 นาทีไปเลยเครื่องดับดับอย่างนะดับเดี๋ยวให้ดู5 นาทีว่าเครื่องดับเครื่องดับจะดับยังไงรู้ไหมครับเตาดับก่อน ตัวยังไม่ดับ30 นาที ทำไมแล้วไหมครับเผื่อข้าวมันร้อน ตู้ร้อนเขาเรียกระบบดูดความร้อนออกหมดก่อนเราก็หยุดข้าวจะได้ไม่เสียแล้วก็ตู้ก็จะไม่ไหม้นะเดี๋ยวรอ5 นาทีแค่นั้นเองถ้า5 นาทีเสร็จปุ๊บมันตัดถ้าแก๊สดับถือว่าจบ ดีไหมถ้าแก๊สดับถือว่าจบแล้วนะครับเดี๋ยวดูรอบเดี๋ยวดูรอบก่อนมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้
ข้าวรถ
เรากดเอาข้าวออกใช่ไหมแต่มันจะไม่ออกนะจนกว่าเราจะเปิด การขึ้นลงนะโอเคนะครับแล้วก็ สายดินนะต่อให้ลึกๆนะครับต่อให้ลึกๆตรงนี้
ตัวไหม
ตรงนะตัวนี้เป็นไปได้ล็อกนะอย่าให้ใครเข้าไปเล่นบ่อยคือล็อกไว้
ล็อกไว้
ล็อกไว้แล้วก็ต่อสายเป็น sub breaker เป็นเบรกเกอร์อีกตัวหนึ่งข้างในเป็นเบรกเกอร์สำรองตัดระบบเผื่อไฟอะไรก็ตัดมาเรารู้กันเนาะเราทำเบรกเกอร์ล็อกไปแล้วล็อกเลยไม่ให้ใครเล่นเราจะเข้าใจกว่านะครับตัวนี้เป็นตัวกันน้ำตัวตู้นี้ตู้กันน้ำนะตู้กันน้ำนะครับ แล้วก็ตัวข้างในเป็นหัว burner ตัวนี้คือพัดลมตัวนี้คือพัดลมนะครับพัดลมหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นหัวเผา นะครับเปลวไฟนะครับแนะนำนะ อย่าให้มันเปลวไฟออกมาเยอะมาก เอาแค่ประมาณนี้ คิดว่ากำลังพอดี แต่แนะนำนะครับทุกครั้งที่อบข้าว ให้อยู่กับเขาตลอดเวลา ไม่งั้นเดี๋ยวเตาไหม้นะอยู่แล้วคอยจับว่าตู้มันร้อนเกินไปไหมไฟ ช่วงใหม่ๆห้ามไปไหนเลยแนะนำห้ามไปไหนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบความร้อนไว้ใจไม่ได้นะครับเพื่อมันตับไหม้เตาอย่างเงี้ยเราไม่รู้แนะนำว่าอย่าไปนะแผ่นตรงนี้เป็นแผ่นตะแกรง เพื่อดูดอากาศทำความสะอาดเป็นประจำ นะทำความสะอาดตลอดเวลานะครับ
ตันเลย
ตันมันตันทำให้ลมไม่ดีตรงนี้มีตัวทำความสะอาดด้วยนะครับตัวนี้นะตัวนี้ ข้างในมันมีฝุ่นตัวนี้นะดึงใช้ดึงอ่ะดึงปุ๊บนี้ข้างใน มันจะเป่าฝุ่นไปข้างหลังลนลงล่างแล้วก็ดันเข้าเรียกว่าชุดทำความสะอาดเนี่ยดูข้างในดูข้างในดูข้างในเนี่ยพี่เนี่ยดูข้างในข้างในมันมีฝุ่นไงเพิ่มฝุ่นเข้าไปไงเราดึงนี้ปุ๊บเห็นไหมทำความสะอาดแล้วก็ปิด เนี่ยได้นะครับผม2 นาทีนะแต่พูดต่อไปเรื่อยๆก็ได้รู้เลยแล้วก็ปิดแนะนำว่าปิดตลอดปิดทุกครั้งนะ นะครับผมแล้วก็นี่เบอร์โทรผม ไลน์ผมนะครับจะดูนี้ได้หรือตรงนี้ก็ได้ นะ ก็ได้นะครับผมแล้วก็อะไรกัน อ๋อแล้วก็อ๋อตัวนี้มีตัววัดด้วยนะครับ แนะนำว่าขั้นต่ำสุดก็ควรจะประมาณนี้เริ่มต้นอบ
หมายว่า
น้อยสุด
อ๋ออ๋อนี่เป็นช่วงเวลานะ
เป็น ปริมาณในของไอ้ตู้
ของในตู้
เกวัด ข้าวใส่มันจะเป็นเกวัดวัดขึ้นไปแต่เป็นตัวเลขของเขาไม่รู้ผมไม่รู้ว่าหน่วยอะไรเนาะ ก็คือหน่วยมันเป็นหน่วยก็ดูวัดว่าเริ่มต้นแนะนำว่าหน่วยประมาณนี้เบอร์8เนี่ยเริ่มต้นส่งได้น้อยสุดจากคุ้มค่ากันมันมีฝาดูข้างบนว่าที่ข้าวมันเต็มจริงเปล่าหรือมันไม่เต็มบางทีบางครั้งข้าวเป็นอย่างนี้ ข้าวเป็นภูเขา แต่ว่าเป็นภูเขาไงข้างบนตนแล้วไอ้ข้างล่างยังไม่ถึงเลยบางทีบางครั้งเป็นอย่างนี้ไอ้กระทะ บางทีมันหลอกเราเอาถึงแล้วไอ้ตรงกลางมันยังว่างอยู่เลยคือใหม่ๆอ่ะอยู่กับเขาก่อนเพราะว่าผมไม่รู้หรอกว่าเขาออกแบบตู้เป็นแบบไหน เราเข้าไปดูสังเกต โครงสร้างตู้แต่โปรแกรมเนี่ย โทรหาผมคลิกเดียวผมรู้เพราะว่าเหมือนกัน ดีไหมอย่างนี้ภาษาไทยตั้งภาษาไทย เมนูทั้งหมดผมบอกผมไม่ได้คิดเอง ลอกเข้ามาเอาว่า เอาพูดตรงๆเลย ก๊อปเข้ามานะครับผมแต่ทำให้เกษตรกร คนไทยใช้ง่ายขึ้นเพราะว่าคนบอกผมหลายคนแล้วว่าภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกไม่เข้าใจยุ่งยากแต่ผมเลยทำเป็นภาษาไทยให้จอเล็กหน่อยแต่ยังดีกว่าเนาะ ถ้าอยากได้จอใหญ่อัปเกรดตังค์นะ <laughs> อ่ะแล้วก็ตัวตั้งกระเพาะตัวตั้งกระเพาะตัวนี้ ตัวตั้งกระเพาะตัวนี้เป็นน็อตล็อกตัวนี้ตัวไขเข้าก็ตึงไขออกก็หย่อนตั้งซ้ายขวาเท่ากัน แต่ผมแนะนำแต่ดับแล้ว5 นาทีดูหน้าจอนี่หน้าจอนี่หน้าจอดูมา 5 นาทีดูมาดู5 นาทีนี่เห็นไหม5 นาทีไหม
5 นาที
ดู5 นาทีไหม
5 นาที
5 นาทีแล้วนะครับ5 นาทีเตาดับ อีก30 นาทีเครื่องดับ
ครับ
นะมาดูความร้อนข้างหลังครับผู้ใหญ่มาดูผู้ใหญ่ลองสัมผัสดูที่พัดลมมืออ้างดูผู้ใหญ่ว่าร้อนไหม ร้อนไหม
พอรู้
อุ่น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 แหมลืมไปไม่มีของเลยไม่ร้อน อุ่นอุ่นนะ แค่นี้แหละนะครับผม ไม่ได้ ตัวตู้จับตู้ทุกครั้งที่อบนะแนะนำนะ จับก่อนจับนี่ เฮ้ยมันร้ หรือเปล่าเกิดว่าตู้ดับแล้วอุ้ยเกิด error ขึ้นมาเนี่ยจะมาจับตู้ก่อนเราจะเอาเข้าออกไม่ออกเพราะว่าการเตาไหม้ มีโอกาสเพราะว่าผมไม่รู้อยู่หน้างานแต่ผมพูดว่า safety ไว้ก่อนวิธีการไงครับอธิบายชัดเจนมากขึ้นนะ ตู้จะแบ่งออก3ส่วน ส่วนตัวนี้ ตัวเทข้าวเข้ากับหมุนเวียนข้าวตัวชุดนี้นะ ชุดอบข้าว เนี่ยชุดนี้คือชุดอบ ชุดนี้ ชุดถังเก็บข้าว เวลาเก็บข้าว ลงมา อบเสร็จตามจำนวนที่เราต้องการปุ๊บ3 วิ มันจะตักแล้วลงมาข้างล่าง แล้วขึ้นไปใหม่ผ่านกระเพาะระวางบนแล้วชุดใหม่อบมันจะหมุนเวียนเงี้ย ไปตลอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่า จะครบจำนวนเวลาที่เราต้องการ นั่นคือ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็จะบอกมอเตอร์ด้วยนะครับนี่มอเตอร์ตัวที่1นะครับมอเตอร์สกรู มอเตอร์ตัวนี้ครับเนี่ยมอเตอร์นี้ นี่มอเตอร์ตัวนี้ที่ปั่นตัวนี้นะครับ ให้รู้คือพูดให้ฟังก่อนเพราะคลิปนี้จะเป็นของผู้ใหญ่นะครับตัวนี้ มอเตอร์พัดลมนี่เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ มอเตอร์ชัตเตอร์ มอเตอร์ที่เอาไว้ปล่อยข้าวครับชัตเตอร์มอเตอร์อยู่ตรงนี้ด้านใน นี่มอเตอร์อยู่ตรงนี้นะกล่องอยู่ตรงนี้ กล่องนะฮะ สุดท้ายก็เป็นมอเตอร์ของ ตัวโน้ตตัวหอ นะครับ ใช่ครับ มอแค่นี้เสร็จแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดหยุดได้เลยไม่ต้องกังวลแล้วกด
เอาได้เลย
หยุดได้เลย
เรียบร้อย
แต่นี่จะไม่หยุด30 วินาที
30 วินาที
ป้องกันข้าวติดแน่ไงผมเขียนโปรแกรมไว้เองไง เพื่ออะไรผมรู้ไงเจอบ่อยแล้วข้าวติดลูกค้าโทรข้าวติดแล้วช่างเบิร์ดข้าวติดแล้วแจ้งไงวะ ผมเลยเขียนใหม่เลยทุกครั้งกดปุ่มยังไงแล้วแต่ไม่หยุดเลยไม่มีทางหยุดจนฝ่ากระเพาะจะตักข้าวหมด นี่คือผมทำกันไว้ เพราะบางทีบางครั้งเราหยุดเครื่องมีปัญหาแต่กระเพาะมันข้าวมันเต็มอยู่ไงต้องตักให้หมดก่อนหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่ทำมาจบนี่คือเมนูภาษาไทยแล้วก็ผมซาตาเก้ by ช่างเบิร์ด จบสิ้น โอเคป่ะโอเคผู้ใหญ่ถาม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 อะไรไหม
สั่งเบิร์ดครับ ไม่รู้ถามอะไร
โอ้ไม่ถามผมแล้ว
ไม่ฟังไม่ถูก
ไม่ถามแล้วผู้ใหญ่ไม่ถามผมงั้น
เดี๋ยวค่อยถามทางโทรศัพท์
เอาถามต้องโทรศัพท์พูดภาษากลางกับผมนะ
อะไร
จะพูดภาษาใต้ผมนะ
พูดไม่ค่อยคล่องเลย
โอเคถ้างั้นก็ตัวนี้ไม่ต้องยุ่งกับมันเลยนะครับผู้ใหญ่สับเบเกอร์เลยผู้ใหญ่สับเบเกอร์เลยครับสับเบเกอร์ลงเลย เบเกอร์ เบเกอร์
ตามไม่เห็นเนี่ย
จับเลยครับ นะครับ ไม่ต้องตัวนี้ไม่ต้องมีอะไรครับผม mark ไว้หมดแล้ว ใส่กุญแจไว้นะครับ ระบบทั้งหมดเนี่ยผมเขียนโปรแกรมแล้วก็ให้เป็นเลขเลย เดี๋ยวผมปริ้นมาให้อีกทีหนึ่งปริ้นมา หมดแล้วโอเคหยุดสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม